านะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดพะเยาเขต1พรรคพลังประชารัฐ แฉครั้งแล้วครั้งเล่าเดินทางไปประเทศออสเตรเลียผมอยากจะรู้ว่าสื่อคนที่ผมฟ้องในเงินเดือนเท่าไหร่ มีเงินไปพักที่ประเทศออสเตรเลียเหรอครับ และสื่อสำนักนี้โจมตีแต่รัฐบาลโจมตีแต่สถาบัน ท่านไปหาสาระสำคัญในคำตัดสินเลยว่า ศาลตัดสินโดยอ้างว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดของรัฐนิวเซาท์เวลส์อ้างว่าเป็นเฮโรอีน 3.2 กิโลกรัมมันคือแป้งอ้างว่าเป็นเฮโรอีน 3.2 กิโลกรัมมันคือแป้งมันคือแป้งมันคือแป้ง ได้รับโทษเพียงแค่4 ปี